ค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองนะคะ พร้อมใช้พร้อมประกอบอาชีพได้เลยค่ะทุกท่านกำลังมองหาไปใช้กันอยู่นะคะ เข้าไปรับชมกันได้ค่ะ คันนี้อยู่แถวคลองสองลำลูกกาปทุมธานีนะคะ เป็นรถ ISUZU ค่ะ รถยนต์ปี 2000 นะคะ เกียร์ธรรมดา ราคา 98,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 cc นะคะ ทำสีมาสวยแล้วค่ะ พร้อมใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเพิ่ม โดยรวมแล้วดูดีมีเสน่ห์ค่ะ ถึงจะมีอายุกันหน่อยแต่ก็ยังใช้งาน ขับขี่ได้ปกตินะคะ เลขทะเบียนสวยด้วยค่ะทุกท่าน เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องดีแอร์เย็นนะคะ มีคอกด้านหลังค่ะ พร้อมบรรทุกได้สบาย ติดฟิล์มกันแดดเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ วิทยุ CD USB มีครบ เล่มเอกสารพร้อมค่ะ สนใจคันนี้นะคะ 98,000 บาท มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป สามารถโทรคุยกันโดยตรงได้เลยนะคะ นัดหมายไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ ประโยชน์สูงสุดของตัวท่าน ในวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ